ก่อนเข้าวงการ PS และหลังเข้าวงการ PS มาสักพัก สวีดัสสวัสดีค่ะก็พบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซอตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะ วันนี้เราจะมาลองไล่ bet ที่ ยี่สิบ จนไปถึง bet หลักสิบกันเลยนะคะ วันนี้เรามาลุ้นกันซิว่าวันนี้เราซื้อ strike bonus เนี่ยเริ่มต้นที่ ยี่สิบ เราจะได้โบนัสกันมาที่เท่าไหร่นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็ได้รับ free spin กันไปเลย สิบ รอบนั่นเองนะคะ มาเริ่มกันเลย ตอนนี้หูหมุนไวมาก อัตราการคูณก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าคูณไปจนถึง หมื่น เท่านะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากทีเดียวนะสำหรับเกมนี้นะคะ ก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยซอจะแปะลิงก์สำหรับช่องทางการเข้าเกมไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วก็มากดเล่นกันได้เลยนะคะ ลองเข้าไปเล่นที่ demo เกมกันดูก่อนได้เลยนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเกมนี้ซอก็เล่นมาหลายรอบแล้วนะคะ ลง bet แบบนับไม่ถ้วนเลยนะ ไม่ว่าจะหลักหน่วยหลักสิบไปจนถึงหลักร้อยแบบเต็ม max เต็มหน่วยนะนี่ โอ้โห ได้มาแล้วอัตราการคูณคูณสี่นะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเกม The Hot พี่ยักษ์เขียวของเราเนี่ยก็แตกง่ายมากๆเลยทีเดียวในค่าย playstar หรือ พี เอส นะ โอ้โห บวกไปอีก สองร้อยหกสิบ บาทก็ถือว่าบวกเยอะนะ กับ bet เพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราต้องมาซื้อ strike bonus กันนั่นเองนะ strike bonus ก็ช่วยให้เราเนี่ยเจอ อัตราการคูณโบนัส แล้วก็เจอเงินรางวัลด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งรางวัลในเกมก็ค่อนข้างที่จะเยอะแต่ละตัวละครที่เขาทำออกมาเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าก็มีอัตราการจ่ายที่สูงเหมือนกันนะ โอ้โหคูณสิบสามเป็นเล่นบวกไปอีก สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท อื้อหือ พี่มังกรก็ออกมาแล้วนะคะ เป็นเกมแบบสาย Warcraft น่ารักน่ารักนะ ไม่ได้ดูขึงขังหรือเข้มมากเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะหญิงหรือชายนะคะ ก็อยากแนะนำให้เล่นนะคะ The Hot ในค่าย playstar หรือ พี เอส เนาะ ตอนนี้ก็เหลือครั้งสุดท้ายนะจะได้บวกไปอีกเท่าไหร่ โอ้โห เก้าร้อย บาทนะคะ กับการซื้อ strike ไปนะคะแหม่เงินรางวัลใหญ่ของเรานะคะ ตอนนี้ก็สะสมกันไปที่ เก้าร้อย บาทนั่นเองนะ เลขกลมๆสวยงามนะคะ รางวัลใหญ่สุดปังของเราก็ต้องเข้านะคะ อย่างที่บอกไปเนาะ มาลองมาหมุนกันอีกสักครั้งหนึ่ง bet สามสิบแล้วกันนะคะ มาเริ่มกันเลยซื้อไปปึ้ง นี่ไง แต่ก่อนจะซื้อก็ กินยาบรรเทาอาการเซียนสล็อตกันก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบ เล่นกันอีกนั่นเองนะคะ เพราะว่าซอก็คือติดเล่นสล็อต playstar มาก ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ <laughs> มาค่ะ เริ่มกันต่อเลยนะ ตอนนี้ก็ใช้ ไล่ bet นั่นเองนะทุกคนนะเรามาดูด้วยว่า bet สามสิบเราจะได้เงินรางวัลเยอะ หรือมากน้อยขนาดไหนกว่า bet ยี่สิบบาทนั่นเองนะ จะได้มีข้อเปรียบเทียบเวลาเราเล่นนั่นเองว่าเราจะควรลง bet ประมาณเท่าไหร่ โอ้โหคูณสิบสองจ่ายสวยมากนะ เมื่อกี้ออกมาทั้งหมดดูสวยงามมากนะคะ อัตราการจ่ายก็ค่อนข้างที่จะได้สูงเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ รางวัลคูณของเราก็สะสมไปที่คูณยี่สิบแล้วนะคะ ก็ลองมาลุ้นกันว่าเราจะได้โบนัสเพิ่มกันอีกเท่าไหร่นะ ในเกม The Horse นะคะ โอ้ย ยังไงเนี่ย คูณ ยี่สิบ ไปแล้ว โอ้ยขอในเร็วจะหมดอีกแล้วเนี่ย ซื้อสไตร์ไปแป๊บๆจะหมดอีกแล้วนะคะ ก็มาเร็วเคมเร็วนี่นะสำหรับเกมนี้นะ เอ้ยยังไงยังไงบวกเพิ่มอีก หกสิบสี่ บาทก็ถือว่าบวกไล่กันมาเรื่อยๆนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็บวกไปที่ หกร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะ มาอีกขออีกเร็ว อื้อหือ ตอนนี้อัตราการคูณก็คูณอยู่ที่ ยี่สิบนั่นเองนะคะ อยากจะไล่ไปให้สูงๆนะ แต่ลองมาลุ้นกันซิว่าจะทำถึงไหมนะคะสำหรับเบ็ดสามสิบ บาทนะ ลองไล่ไปไล่มาก็บวกพันกว่าเหมือนกันนะ บวกไป เจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทจุดสี่ศูนย์นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวใครที่อยากเล่นก็ลองตามซอเข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะ ในค่าย พี เอส ของเรานั่นเองนะคะ ยังไงซอขอตัวไปปั่นต่อก่อนนะ